ตามที่มินเคยพูดเอาไว้เลยค่ะซักผ้าได้กับซักผ้าเป็นมันต่างกันค่ะให้เปรียบเทียบกับเสื้อ2ตัวนี้เลยได้เลยค่ะ เห็นไหมคะเสื้อที่ปักว่าสกจเนี่ยคือเป็นเสื้อของลูกชายมินที่เขาใส่ตั้งแต่เมื่อสมัยเขาอยู่ป .5 ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ม .3 แล้วมินก็ได้เอาเสื้อตัวนี้ไปลอกชื่อออกแล้วก็ไปปักเป็นโลโก้ของโรงเรียนใหม่ของลูกชายมินซึ่งตอนนี้ลูกชายอยู่ม .3 ก็ยังใส่เสื้อตัวนี้อยู่ค่ะให้เปรียบเทียบกับเสื้อแบบนี้ค่ะเสื้อแบบนี้นะคะบางครั้งเนี่ยคนที่ซักผ้า ได้เนี่ยก็คือว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะคัดสรรน้ำยาซักผ้ายังไงเพื่อมาทำให้ผ้าเนี่ยสะอาดหลายคนเนี่ยซักผ้าแบบพิถีพิถันมากเลยแต่ว่ายังไม่เจอน้ำยาซักผ้าที่มันช่วยคงความขาวของผ้าได้ขนาดนี้ไงคะจริงๆเลยพ่อแม่หลายคนเนี่ยเขาพยายามที่จะซักผ้าให้ลูกขาวทุกคนเลยค่ะแต่ว่าบางครั้งเรายังไม่เจอน้ำยาซักผ้าที่มันตอบโจทย์ไงคะแล้วก็ยังไม่รู้วิธีการซักที่มันถูกวิธีที่จะทำให้ผ้าเนี่ยคงความขาวได้เพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ผ้าของเราคงความขาวได้นั่นก็คือน้ำยาซักผ้าเวลาในการแช่ผ้าและกรรมวิธีในการซักนั่นเองค่ะสำหรับเสื้อตัวนี้ของลูกชายมินเห็นไหมคะการลอกของโลโก้โรงเรียนเก่าของลูกชายมินยังเหลือร่องรอยอยู่เลยค่ะเห็นไหมเรามาดูกันค่ะว่ามินเนี่ยมีวิธีการซักเสื้อผ้าขาวเนี่ยให้คงความขาวแบบนี้ได้ยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ วิธีการซักของมินเนี่ยง่ายมากเลยค่ะเวลามินจะซักผ้านะมินจะให้ความพิถีพิถันแล้วก็ให้ความสำคัญกับการที่เอาผ้าไปแช่นั่นเองค่ะ มินใช้น้ำธรรมดาของเรานี่แหละค่ะ ใช้น้ำธรรมดาของเรานี่เลยแล้วก็ใส่ไปในกระมังหลังจากนั้นก็ใส่น้ำยาขจัดคราบไคลลงไปค่ะเวลามินใส่น้ำยาขจัดคราบไคลลงไปเนี่ยใส่ประมาณสัก2ฝาก็อยู่ที่ประมาณ30 ml ค่ะหรือว่า30 cc เนาะแล้วก็ใส่น้ำยาซักผ้าค่ะมินจะใช้น้ำยาซักผ้า2แบบค่ะน้ำยาซักผ้าซักผ้าขาวกับน้ำยาซักผ้าสูตรถนอมผ้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้มินใช้น้ำยาซักผ้าสูตรถนอมผ้าค่ะใส่ลงไปเพราะว่าบางครั้งมินไม่อยากซื้อทั้งผ้าสีแล้วก็ผ้าขาวมินก็เลยใช้สูตรถนอมผ้าไปเลยค่ะแล้วก็มาผสมกับน้ำยาขจัดคราบไคลไม่ต้องคิดเยอะค่ะก็ซื้อแค่นี้พอแล้วก็แช่ผ้าไปค่ะให้สังเกตดูนะคะว่าผ้า3ตัวแรกเนี่ยจะเป็นเสื้อใหม่ที่ลูกค้าส่งมินค่ะและ3ตัวกลางเนี่ยจะเป็นเสื้อของลูกชายมินซึ่งเป็นเสื้อที่เก่าแล้วและใส่มาหลายปีแล้วค่ะแล้วเสื้อตัวเล็กจะเปรียบเทียบให้ดูค่ะว่าเนี่ยคือเสื้อที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจะใช้น้ำยาซักผ้าแบบไหนกันค่ะ ทีนี้แม่ๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าปัจจัยที่จะทำให้ผ้าของเราคงความขาวตลอดไปเนี่ยปัจจัยมันมีอะไรบ้างฉะนั้นลองทดลองใช้วิธีการซักแบบมินดูนะคะ